บ่าวต้อมเพิ่นก็ขุดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ขุดเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดกันไปเฮาเวียกหลายอย่าง เดี๋ยวเพื่อสวยมาสิได้ไปขายข้าวเพราะว่าวางแผนกันไว้แล้วก็เลยพากันตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้อง ตื่นมาเฮ็ดเวียกสวน ฉะนั้นเวียกสวนเฮาสิบ่เดินเฮาก็เฮ็ดเวียกแต่เช้าเอา ยามใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เจียดเวลาเฮ็ดเอาค่อยเฮ็ดไปเทิงขายข้าวเทิงเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง พอต่อยบักม่วงแล้วหิ้วบ่ได้ก็เลยเอิ้นบ่าวต้อมมาหิ้วซอยค่ะพี่น้อง มันหนัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ <laughs> บ่าวต้อมเพิ่นว่าบ่หลายจะคือบ่หิ้วเองเว้ยเจ้ามาหิ้วเบิ่งแหน่สาวอยู่ว่าเพิ่นว่าว้ายหนักอีหลีตัวแล้วเนาะเจ้าก็ได้เพิ่นว่า อันนี้ก็ขุดต่อค่ะพี่น้องเพิ่นสิมาขุดต่อสาวอยู่ก็ไปเอาเบี้ยบักเขือมาสาวอยู่เพาะเองเด้อค่ะพี่น้องเบี้ยบักเขือฝั่งทางนี้เพาะแล้วก็จะเอาบักเขือมาปลูกเนาะ ที่เห็นแกลบหลายๆสาวอยู่เอาแกลบมาคลุมหน้าดินไว้บ่ให้หญ้าเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเทิงคูสาเนี่ยหญ้าหลายบ่าวต้อมเพิ่นก็กะระยะหลุมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาขี้งัวค่ะมาลงทรงให้สาวอยู่เพราะว่าสาวอยู่จะเอาบักเขือมาลงค่ะบักเขือสาวอยู่ก็เดี๋ยวจะไปบอนมาสาวอยู่หว่านเพาะเองค่ะพี่น้องแล้วก็จะไปบอนมาปลูกเนาะค่ะปลูกไว้แล้วแต่เช้าสวยมามันก็จั่งบ่เหี่ยวเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้บ่าวต้อมเพิ่นก็มาเอาแกลบอีกเพื่อที่จะไปใส่เทิงคูสาอีกค่ะพี่น้องเฮามีแกลบหลายเฮาก็ใส่แกลบเอาเฮาจั่งบ่ได้ถอนหญ้ายากย่นระยะเวลาการขึ้นของหญ้าได้นำค่ะพี่น้อง
พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปสาวอยู่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เวลาสาวอยู่พากย์เสียงสู่พี่น้องฟัง เสียงซาวก็สิหลายแหน่เนาะค่ะ เสียงเป็ดเสียงไก่เสียงโรงสีหมู่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สาวอยู่อยู่กลางทุ่งนาเนาะค่ะบ่ได้มีห้องเก็บเสียง